ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້ານັ້ນຕ້ອງ
ພຸ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງກັນພຸ້ນນະ.
ໃຫ້ເຂົາຊິມກ່ອນ.
ມີທັງເຂົ້າປຸ້ນ ມີທັງໝ້ຽງຈ້າພີ່ນ້ອງ ຍໍທອດ. ແມ່ນຫຍັງເຂົາເອີ້ນ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງກ່ອນນີ້?
ໄອ້ໝ້ຽງທອດ.
ໝ້ຽງทอดເນາະ. ເຂົ້າປຸ້ນຈ້າ ເຂົ້າປຸ້ນ. ໄດ້ຈ້າ.
ກູກິນເອງ ກູໄປວ່ານ້ຳ.
ເຂົ້າປຸ້ນນະ ໂຕນະ ເອົາຫຼາຍໆເລີຍໂຕນະ. ເອີ ເອົາເຮືອນໝູ່ແລ້ວຄົນອື່ນ.
ມາກິນນຳກັນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ ໝ່ອງເຮັດງານຄືເກົ່າຈ້າ.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ເຈົ້າຕ້ອງຫໍ່ແມ່.
ແມ່ນ້ອຍມັກນີ້ ຫໍ່ໃຫ້ລາວກິນໄດ້ເຮີ້ຍ ອັນໜຶ່ງເຮີ້ຍ.
ເອົາໄວ້ແມ່.
ລຸຍ.
ເອົາໝ້ຽງມາ
ໃຫ້ອີລຸຍຫໍ່ໃຫ້ແມ່ ແລ້ວເຈົ້າຊິຕິດໃຈ.
ແຊບ.
ແຊບ. ມາເດີຈ້າ ກິນເຂົ້າຮອບດຶກຈ້າພີ່ນ້ອງ ໝ່ອງເຮັດງານຄືເກົ່າຈ້າ.
ມັນໄດ້ເວລາແລ້ວບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວແມ່ 4 ທຸ່ມເຄິ່ງພໍດີເລີຍ. ມີວຸ້ນເສັ້ນນຳຈ້າ ຜັກຫຼາຍໆ ເຂົ້າປຸ້ນກໍມີ.
ໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນນຳ.
ໝ້ຽງກໍມີຈ້າ.
มึงจะใส่ไปต่ออะไรต่ออะไรให้กูเยอะเกินไปนะ
เออน่า ตามเขาน่ะ อร่อย เดี๋ยวจะมาขออีกก้อนที่สองเหมือนไอ้หยี
อันนี้อันเดียวพอ อันนี้อันเดียวพอ พอไหว เออ อันนี้ได้ สองก้อนได้ รับได้
ນັກຖ່າຍວິດີໂອຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ມັນຄືຍັງແຂງຢູ່ເລີຍ.
ຫຼົບກ້ອງ ຫຼົບມຸມກ້ອງ.
ມາ ຕາມຄິວ.
ມຶງໃສ່ລະບໍ່ເຮີ້ຍ ຕົວນີ້ໃຫ້ລາວ.
ໃສ່ແລ້ວ ແມ່ ໃຫ້ມັນนิ่มก่อน มันนิ่มเลย
ກິນຫຼາຍຄົນແຊບໆຈ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນນະ ພະລາ ມຶງໄດ້ຈັກຄຳລະເຮີ້ຍ ທີ່ລັກ?
ມັນໄດ້ບັກຫຼາຍນີ້ ມັນຫໍ່ໄວ້ ຫໍ່ໄວ້ ມັນກະເສຍນີ້ບາດດຽວ.
ປາໃຫ້ມັນนิ่มก่อนນີ້.
โอ้ย จะไปยังค่ะ
ເອົາ มันยังไม่เละเลย
ນັ້ນເອົາພະລາມາໃຫ້ລາວກິນຕິລະ.
บ้าเหรอ ไม่เอานะ
<laughs> ແຍ່ງກັນ ອີດອກ.
ຈານຫໍ່ມາເລີຍແມ່.
อ้าย
แผ่นมันยังบ่นิ่มเลย
ແຊບບໍ່ແມ່? ເອົາອີກກ້ອນທີສອງບໍ່?
ไม่ใส่ขนมจีนให้เขานะ
ເອົາແລ້ວ ລືມເສັ້ນ.
ເອີ ລືມເສັ້ນໃຫ້ລາວ.
ลืมเส้น ว่ามันเป็นข้าวปุ้น
ອັນນີ້ເລືອກຮອບໃໝ່ ຮອບໃໝ່.
ປິ່ນມາທາງກ້ອງໜ່ອຍກ່ອນ.
ເອີ ມາ
ແຊບບໍ່ເຕ້? ອີກສອງອັນວ່າແລ້ວ. ແມ່ນ້ອຍລະມັກຫວານໆ.
เท่านี้หมดละ
หมดแล้ว ถ้าไม่ทำใหม่ เดี๋ยวจะมาอยาก
ปลาทู ปลาทูนะ
ໝ້ຽງທອດ.
แซ่บ แซ่บอ่ะ บ่เคยเจอ
ບໍ່ເຄີຍກິນບໍ່ແມ່? ມັນຈະຄືໝ້ຽງອັນ ໝ້ຽງເກາະ?
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ເອີ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนນະເນາະ ພາສາໄທ.
เนี่ย
พอล่ามึงห่อกี่คำแล้วเฮ้ยสิลัก
โอ้โห
ขอบใจมากนะ
เอากับเรา
สี่เราไม่ต้องหาคำพอ
แต่เจ้าวันนี้นะ สองอันนะ กูจะไปกินในถ้วย
ตั้งหน้าเสียวหาป้าเฮ้ย
พอละพอละ
ของปลาคนเดียว
พอละ
เมี่ยงกันได้กินหลายกู
ห่อบ่ได้เกรงใจไผเลยเนาะ
นี่แผนมันอะไรนะ
แผนมันลายอยู่
เออแต่มันลายอยู่แต่เครื่องอ่ะ
เอาพอแล้วพอแล้วโอเค
ยิงกระปุ้น
มึงก็ต้องพ่อแต่พอละเอ้ย
เอาพอแล้วพอแล้วเก่งจ้า
แพ้เกรงใจหกอันจ้ะพี่น้อง
ฮะ
ห้อยห้อยพี่นวลในอันหนึ่ง
มือจับแล้ว
ห้อยพี่นวลในอันหนึ่ง
ทำให้ยีก่อนนะ
ห้อยเล่าพี่นะ
ว่างเนี่ย
ข้างในก็มีจ้ะพี่น้อง
โอ้ยห่ออันทอดทอดห่อจะแล้วงงเลย
ห้อยเรากินอันนึงแล้วว่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
แม่อื้อหือ
จงไว้กันหรอก
คำที่สองจ้ะพี่น้อง
เยี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีคอยยี
ใช่ย่อก็ได้เนาะเฮ้ยเนาะ เห็นกระเจ้าห่อนะคนในเมืองเราก็จะมากินนะคนในเมืองคนสวรรค์คนเวียงจันทน์คนบ้านนอกคือเฮาบ่ค่อยได้กินดอก
เกินไปไหมเนาะ
อ้าวเบิ่งพลากินบาด
น้องนี่
สิแตกเข้าไป
เอาก็ได้
ยกโป้เลย
ว้ายกูยังมาถึงกูบุหอกูยังไปได้พ่อครับ
เนี่ยแบ่ง
อ๋อห่อไปบ่นี่นกกูดวะเออนี่ไง
แล้ว
ยางกันยางมาไห่แหละ
โอ้ยอันนี้ก็บ่อยาก อันนี้ก็บ่อยาก
เตี่ยถอยหลัง เตี่ยแย่วงเลย เตี่ยอารมณ์เสียว่ะจ้ะ
เยี่ย
เจ๊
น้อยไม่ไปไหนเลยเหรอ
เจ๊น้อยอร่อยค่ะผมมีแขกจ้ะพี่น้องมากินกัน
อันนั้นแม่
แก่บ่เห็นดอกมุมกล้องนี่มองใหม่
ใช่อัน
ป้าคุณแม่จังอันเคยกูอันหนึ่งหนึ่งวะ
ของ
กูบอกเอาพักแข็งเลย <laughs> นิ่ม
ขายอยู่ที่ไหนคะ
อะไรตรงนี้เหรอต้องโทรค่ะโทรเรียกค่ะ
ๆอร่อยปะ
อร่อยค่ะ
เบิดจังอันละจ้ะนี่แม่
สาม
ป้าตอนแรกคือจะว่าจะกินข้าวปุ้นไม่ใช่เหรอ
กินไม่เป็นอ่ะอันนี้อร่อยกว่า
อืม
เลิศเลิศเลิศเลย ปกติขายที่ไหนคะ
ส่งบริการที่ห้องค่ะทำให้ที่ห้อง
สั่งจอง1 วันหรือ2 วัน
แซ่บแซ่บ
สั่งจองได้นะคะ1 วันหรือ2 วันพอเรา
มันมีสวนผักนี่ให้อย่างเดียวเลย
เฮ้ยอ้าวคำใหญ่เฮ้ยคำสุดท้ายกูเนี่ย
บ่ให้เองไม่ให้จะให้
มาแล้วออนไลน์
อืม
เรียกว่ามาจาก
ก็สิบ่หูใส่น้ำก็ได้เฮ้ย
ของ
นั่นไงนะ
นี่เดี๋ยวอันนี้ของฉัน
น้ำแช่อยู่นั่นน่ะ
น้ำแช่ขึ้นหน่อยแท้มันเบิดก็แห้ง
กระเทะเย็นใช้เลยนะเฮ้ย
นี่เอาน้ำมาให้แน่ เฮ้ยมากับน้ำเบิดจ้อย
อืม แซ่บจริงๆ
แซ่เปียง
คำที่สามไม่อยู่แล้วมั้งสงสัยจะได้คำที่สี่ทำเองนะอีเรือถ้าคำที่สี่นี่
หมดแล้วคำสุดท้าย
ทำเอง
มีอันเดียวเลย
เอา
อันเดียวไม่เอาแล้วขอบใจมาก
โอ้ย
ป้าแม่ฮะสี่คำเลยนะจ๊ะ
โอ้เดยตัวน่ะ
แซ่บแซ่บ
คนห่อบ่ได้กินบัดคนอีหานอัน
ก็จะว่าจะมู่
อืม
อืม
ปากเพิ่นเลย
เอาเนี่ยกินเนี่ยกินน้อยๆเขากินน้อย
เขาไม่ห่อจีห่อจ้ะ
บออันนี้ท่านได้กินเลยกินไปอื่นกินมืออื่น กินเสร็จแล้วเอาไว้มืออื่น
เขาจุลกรรมไปบานาช่องอัน
โอ้ย
ไปกินได้แล้ว
พ่ออะไรเฮ้ยมันกันสิไปหอนแน่นั่น
ลูกว่าง
เด็กจาน
เท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยไปกินน้ำกระเจียวกัน โจคลิป
อืมอืม
ไว้เพียงเท่านี้นะจ้า
อร่อยมาก
เจอกันคลิปหน้าได้จ้าพี่น้องบ๊ายบายสบายดี
อืมอร่อย
ขอบคุณนะคะ
น้ำฝนน้ำมาจากตัวจานเกินกันมา
เดี๋ยวแป๊บหนึง